ใครคนบัญชา หัวใจให้ใฝ่พะวง เฝ้ารักเฝ้าหลง พะวงไม่ถ่ายไม่ถอน คิดถึงทุกคราว ยามกินข้าวยามนอน ภาพเธอคอยหลอกคอยหลอน เมื่อตอนที่หลับตา อาวรณ์ดวงใจ เหมือนคนบ้าใบ้บอบอ ลุ่มหลงคำป้อยอ เฝ้ารอรักปรารถนา เหมือนโดนยาสั่ง ผีสางเข้าสิง